การเปิดตัว Honda 1000 รุ่นปี 2025 ในปี 2025 Honda ได้เขย่าวงการยานยนต์อีกครั้งด้วยการเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ Honda 1000 ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดจากตระกูล CBR 1000RR ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยการเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมของ Honda เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีในรถจักรยานยนต์ระดับซูเปอร์ไบค์ทั้งในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยและดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น 2. การออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย Honda 1000 รุ่นปี 2025 มาในดีไซน์ใหม่ทั้งหมดด้วยเส้นสายที่เน้นความสปอร์ตและพลิ้วไหวมากขึ้น โครงสร้างของแฟริงได้รับการออกแบบให้ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศ downforce โดยเฉพาะขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง นอกจากนี้ไฟหน้า LED แบบใหม่พร้อมระบบ Daytime Running Light ให้ความโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน หน้าจอแสดงผล TFT ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และสามารถปรับแต่งโหมดการขับขี่ได้หลากหลายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 3. สมรรถนะเครื่องยนต์ระดับเรือธง หัวใจสำคัญของ Honda 1000 ปี 2025 คือเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 999 cc พัฒนาให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นด้วยระบบหัวฉีดใหม่และการจ่ายเชื้อเพลิงที่แม่นยำ ให้กำลังสูงสุดถึง 218 แรงม้า แรงบิดสูงในรอบกลางถึงสูงพร้อมระบบวาล์วแปรผันที่ช่วยให้การส่งกำลังราบรื่นในทุกย่านความเร็ว นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงเกียร์รวมถึงระบบ Traction Control และ Wheelie Control ที่สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ 4. ระบบช่วงล่างและความปลอดภัยที่ล้ำหน้า Honda ไม่ลืมใส่ใจด้านความปลอดภัยและความสบายในการขับขี่ด้วยการติดตั้งโช้คหน้าแบบหัวกลับ USD จากโชวะและโช้คหลังแบบ Pro-Link ที่ปรับระดับได้ช่วยให้การยึดเกาะถนนและความมั่นคงในการเข้าโค้งทำได้ดีขึ้น ระบบเบรกแบบดิสคู่หน้าพร้อมคาลิเปอร์ Brembo Monobloc และ ABS แบบ Cornering ทำงานร่วมกับ IMU 6 แกนเพื่อการควบคุมที่แม่นยำแม้ในสถานการณ์คับขัน ระบบเบรกหลังยังมีฟังก์ชัน Rear Lift Control ที่ช่วยลดการยกของล้อหลังขณะเบรกหนัก เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ทุกสภาพถนน 5. ความคุ้มค่าและการตอบโจทย์ผู้ขับขี่สมัยใหม่ แม้จะเป็นรถในระดับซูเปอร์ไบค์แต่ Honda 1000 ปี 2025 กลับถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการใช้งานในสนามแข่ง ด้วยความสามารถในการปรับโหมดการขับขี่ ระบบ Cruise Control และความสะดวกสบายที่เพิ่มเข้ามาในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ทำให้รถคันนี้เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทั้งมือใหม่และมือโปร อีกทั้งยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่รองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Honda ทำให้การดูแลรักษาและวิเคราะห์สภาพรถทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนรักความเร็วและความล้ำสมัยอย่างแท้จริง